พาทุกท่านนะคะ มารู้จักกับคนที่ Genius ในโลกของเรานะคะ อะไรที่ทำให้คนเหล่านั้นเนี่ยนะคะ เป็นบุคคลในระดับ Genius ทุกท่านที่ชมรายการนี้นะคะ สามารถที่จะผลักดันตัวเองไปสู่เป้าหมายของตัวเองได้ Genius Variety สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Genius Variety นะคะ ในวันนี้ค่ะเรามีเรื่องราวดีๆ และก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ซึ่งถือว่าเป็น Amazing Facts เกิดขึ้นในประเทศไทยของเรานะคะ ในภาวะเศรษฐกิจทางด้านการท่องเที่ยวนะคะ ได้รับผลกระทบกันอย่างทั่วหน้าเลย แต่แปลกมากสถานที่นี้กลับได้รับความนิยมกับนักท่องเที่ยวทั้งชาวต่างชาติ แล้วก็คนไทยด้วย สถานที่นี้นะคะ มีชื่อว่าถ้ำนาคาค่ะ สถานที่ถ้ำนาคานะคะ อยู่ที่จังหวัดบึงกาฬค่ะ อุทยานแห่งชาติภูลังกานะคะ อำเภอบึงโขงหลงค่ะ เป็นสถานที่ที่ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยว ก็เลยทำให้มีการถ่ายรูปลงในโซเชียล จากนั้นเนี่ยนะคะ ก็เป็นที่นิยมกันอย่างทั่วถึงเลยล่ะค่ะ จากพื้นที่ราบนะคะ ที่มีการเดินทางไปจนกระทั่งถึงลำตัวของพญานาคเนี่ยนะคะ ระยะทางเนี่ยนะคะ ประมาณ หนึ่งกิโลครึ่ง แต่เป็น หนึ่งกิโลครึ่งนะคะ ที่ต้องเดินทางขึ้นบนภูเขาอันสูงชันนี้ค่ะ ระหว่างทางที่เดินทางขึ้นไปเนี่ยค่ะ ก็จะมีต้นไม้ค่ะ ดอกไม้สวยงาม สิ่งนี้ก็เป็นการบอกนะคะ ถึงความอุดมสมบูรณ์ของบริเวณในที่นั้นค่ะ จุดที่เป็นไฮไลท์ในการเดินทางในครั้งนี้นะคะ ก็คือบริเวณลำตัวแล้วก็เศียรของพญานาคนะคะ ซึ่งจะเป็นก้อนหินที่มีลักษณะคล้ายกับเกล็ดงูค่ะ ถือว่าเป็นจุดหนึ่งของธรรมชาติที่น่าสนใจมากเลยนะคะ เป็นการสร้างสรรค์ของธรรมชาติอย่างลงตัวเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ความท้าทายอย่างหนึ่งที่นักท่องเที่ยวนะคะ ชอบเดินทางไปตรงสถานที่แห่งนี้นะคะ ก็คือยอดภูลังกานะคะ ซึ่งมีความสูงเหนือระดับน้ำทะเลนะคะ ถึง หกร้อย เมตรค่ะ หากมองในมิติทางด้านธรณีวิทยาก็คือมิติทางด้านวิทยาศาสตร์นะคะ จะเห็นได้ว่าลักษณะค่ะของถ้ำหินเกิดจาก sun crack นะคะก็คือเกิดจากความร้อนจากแสงอาทิตย์ที่ส่องเข้ามานะคะและทำให้ก้อนหินขนาดใหญ่เนี่ยนะคะมีรอยแตกอะค่ะเป็นลักษณะของหมอนหินซ้อนนะคะเหมือนกับเป็นหมอนที่ทับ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 กันมานะคะ มีอายุเก่าแก่กว่า เจ็ดสิบ ล้านปีนะคะแล้วก็รอยแตกเนี่ยนะคะที่เกิดขึ้นนะคะเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมินะคะที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วก็เลยทำให้หินนะคะบางก้อนเนี่ยนะคะมีการหดตัวบางก้อนมีการขยายตัวแล้วก็มีการวางทับซ้อนกันไปจนมีลักษณะเหมือนกับเกล็ดงูหรือเกล็ดของพญานาคค่ะ ทางด้านมิติของความเชื่อนะคะชาวบ้านก็เชื่อว่าการที่มีลักษณะคล้ายพญานาคเนี่ยนะคะเกิดจากการที่มีงูนะคะแล้วก็ถูกก้อนหินขนาดใหญ่ทับพอเวลายาวนานผ่านมาเนี่ยนะคะก็เลยทำให้มีลักษณะเหมือนกับเป็นก้อนหินที่ถูกสตาฟเอาไว้นะคะในขณะที่ชาวบ้านบางกลุ่มเนี่ยนะคะก็เชื่อในความคิดของการที่เคยมีเมืองลับแลนะคะก็เชื่อว่ามีเจ้าปู่อือลือเนี่ยนะคะถูกสาปค่ะว่าให้จองจำอยู่ในที่แห่งนี้นะคะโดยถูกสาปเป็นงูนะคะชาวบ้านบางคนก็เชื่อมากก็เลยทำให้มีการเดินทางไปสถานที่แห่งนี้แล้วก็ขอโชคลาภซึ่งเป็นที่ดึงดูดใจสำหรับนักท่องเที่ยวที่ชอบผจญภัยแล้วก็นักท่องเที่ยวสายมูเนี่ยนะคะก็พลาดไม่ได้ที่จะต้องไปที่ถ้ำนาคาแห่งนี้ มิติความคิดทางวิทยาศาสตร์นะคะถือว่าเป็นมิติทางรูปธรรมค่ะส่วนมิติทางความเชื่อเนี่ยนะคะก็ถือว่าเป็นมิติทางนามธรรมนะคะแต่อย่างไรก็แล้วแต่นะคะเมื่อสองมิติมารวมกันนะคะมันก็เป็นสิ่งที่สามารถทำให้เกิดมิติทางเศรษฐกิจที่มีการพัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็วไม่ว่าจะเป็นโรงแรมที่พักนะคะหรือการค้าขายในบริเวณนั้นเนี่ยนะคะมีการเพิ่มขยายตัวอย่างรวดเร็วแม้แต่แผงลอตเตอรี่นะคะก็ยังขายดิบขายดีกันเลยทีเดียวค่ะ เรื่องราวของถ้ำนาคานะคะก็ถือว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะคะแล้วเป็นสิ่งที่ถือว่าเป็นองค์รวมค่ะของความคิดทั้งทางวิทยาศาสตร์แล้วก็ความเชื่อที่เป็นความเชื่อทางนามธรรมที่มาผสมผสานกลมกลืนกันจนทำให้สถานที่แห่งนี้นะคะเป็นสถานที่ที่ได้รับความสนใจจากคนในประเทศและก็ชาวต่างชาติมากเลยนะคะหากท่านผู้ชมเนี่ยนะคะรู้สึกสนใจรู้สึกชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วมาพบกันค่ะในทุกๆวันอาทิตย์เวลาบ่ายสองรวมถึงทุกๆวันจันทร์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ